Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ไตเติ้ล Universe จักรวาลแห่งความเป็นไปได้นะคะ กับดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์ชัยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ แบบสั้นๆสำหรับ chapter สี่ นะ ของเพราะเรายังคู่กันนะคะ ก็เราจะบอกทุกคนก่อนนะ overview ก็คือสำหรับตอนที่ สี่ เนี่ยจะพูดถึงเอ่อทั้งหมด สาม คู่เนาะก็แน่นอนนะมีคู่พี่ดิมกับกรีนเนาะแล้วก็ถัดมาก็เป็นแน่นอนค่ะสารวัตรกับไทน์แล้วก็ แมนกับพี่ไทน์นั่นเองนะคะ ก็อยากจะเริ่มเริ่มเลยเนาะ พี่ดิมกับกรีนเนี่ยด้วยความที่ว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคู่นี้เขาจะมีความแบบกัดกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าจริงๆแล้วเขารักกันแหละทุกคนนะคะเขารักกันแหละนะคะ ก็ ฉากหนึ่งเนาะฉากหนึ่งคือประมาณว่าแบบ กรีนเนาะตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็แบบบอกกับพี่ดิมว่าแบบโอ้อยากกินข้าวต้มกุ้ง พี่ดิมบอกยังไงคะเออมันไม่มีข้าวต้มนะคะ มีแต่ขนมปัง <laughs> กรีนก็บอกถ้างั้นขอเป็นขนมปังโฮลวีตได้ไหม พี่ดิมก็เลยบอกว่ามีแต่ขนมปังธรรมดานี่แหละจะแดกไหมนะคะ ก็เลยยังไงคะทุกคนอ๋อก็เออก็ได้ก็ได้นะคะ ก็ทำนะคะเสร็จแล้ว แต่ว่าพี่ดิมนะทำให้หมดทั้งขนมปังทั้งแถวทุกคนนะคะ พอกรีนเนาะอาบน้ำเสร็จออกมาปุ๊บก็แบบโห ทำให้เขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอตัวเอง แบบ ซึ้งใจอ่ะ รักเขาว่าเด้นะคะ ก็แบบพี่ดิมก็เลยบอกว่ายังไงคะด้วยความที่ว่ากลัวเสียฟอร์ม พี่ดิมเป็นคนกลัวเสียฟอร์มมากนะคะ ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆนะคะ ก็เลยบอกไปประมาณว่าแบบเปล่าหรอกขนมปังมันจะหมดอายุ <laughs> ทุกคนนะคะ ดูคู่นี้กัดกันตลอดเวลานะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีโทรศัพท์นะคะ จากไทยมาทำให้พี่ดิมนะคะอ่าอารมณ์เสียนะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ยังไงเอ่ยหลังจากนั้นเขาจะไปปิกนิกกันทุกคนแล้วก็จะมีฝนตกนะคะ แล้วก็ไงคะอ๋อเข้ามาหลบฝนในรถแล้วก็ไงคะอ๋อ อ๋อนิดนึงเนาะโรแมนติกนิดนึงนะคะ คู่นี้จะไม่ได้โรแมนติกแบบนั่นนะคือแบบจะค่อนข้าง hardcore จริงๆทุกคนนะคะ ผ่านนะคะ ถัดไปขออนุญาตพูดถึงคู่ แมนกับพี่ไทป์ก่อนได้ไหมเพราะว่าเอาเอาเก็บสารวัตรกับไทไว้ peak นะคะนะคะ ก็แมนกับพี่ไทป์เอาโอเคทุกคน ด้วยความที่ว่าแมนเนาะเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็พี่ไทป์ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะเจอกันได้แค่คือคือเดือนหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการที่เจอกันแค่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้โห เขาใช้เวลาแบบมีคุณค่า รู้คุณค่าทุกวินาทีมากเลยคุณ คือแบบยังไงคะ แมนเนี่ยคือแบบเป็นยังไงคะอ๋อจะจะจะพูดเลยนะโอ้สามีในอุดมคติมากเลยคือแบบคือคือดูแล take care เมียดีมากอ่ะ คือแบบ คือคือถ้าให้เราเลือกเราเราว่าโอ้เป็นพี่ไทยเนี่ยน่าคือดีนะ คือจริงคือแบบคือเราด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เป็นสาย hardcore มากขนาดนั้นนะคือเราชอบผู้ชายที่แบบสุภาพ แมนนี่ก็จะแบบโอ้ดูแลพี่ไทยแบบโอ้ทุกอย่างแบบโอ้ดีมากนะคะ พูดครับพูดครับอู้ตลอดทุกคำอู้น่ารักมากนะคะก็อ๋อก็จะแบบให้ดูว่าแบบเออคู่นี้แบบเออนานๆเจอกันทีแล้วเขาก็รักกันเขาดูแลแมนก็ทำกับข้าวให้พี่ไทยกินทุกเช้าทำเบรคฟาสต์ให้กินอะไรเงี้ยน่ารักจริงๆทุกคนนะคะต้องรอติดตามจริงๆเนาะไม่ได้เลยนะคะอ๋อสิบสี่สิงหาทั้งหมดมีห้าตอนห้าตอนนี้แบบสิบสัปดาห์ได้ไหม <laughs> นะคะโอเค นะคะบอก จี เอ็ม เผื่อเขามาฟังนะคะก็เอ่อไงเอ่ย สารวัตรกับไทน์ละทีเนี้ยคู่ที่สามสารวัตรกับไทน์ บอกเลยนะประมาณเอ่อตอนนี้นะคะคือตอนที่สี่ประมาณแบบไทน์หึงสารวัตรสารวัตรหึงไทน์อะไรเงี้ยคือถ้าใครชอบที่จะดู อะไรพวกเนี้ยนะบอกเลยว่า คุณมาถูกแล้วนะคะคุณต้องดูให้ถึงนะคะตอนที่สี่ให้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นตอนที่สารวัตรกับไทน์เนี่ยจะหึงกันมากนะคะทุกคน เท้าความนะคะความเท้านะเหมือนไทน์เหมือนวินทุกคนความเท้าทุกคนจำได้ปะที่แบบไปอะไรคะคือ อะไรนะ แบบ คือถ้าตอบผิดจะต้องดื่มอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเออเข้าเรื่องลูกเข้าเรื่องบอกตัวเองเข้าเรื่องลูกนะคะก็ยังไงคะอืม ยังไงดีอ่ะอือฮะ สารวัตรยอมให้เพจเอ่อเซ็กซี่บอยของมหาลัยเอารูปตัวเอง ขึ้นเพจนะคะแล้วก็ทุกคนเห็นหมดเลยแล้วก็โอ้ทุกคนไลค์ subscribe แชร์กันแบบสนั่นหวั่นไหวแบบกระจายมากนะคะแต่ว่าทีนี้นะคะฟงนะคะส่งข้อความคือส่งข่าวให้ให้เพื่อนรู้นั่นแหละว่าแบบ นี่มึงรู้หรือยังว่าแบบ สารวัตรเนี่ยแฟนมึงอ่ะเฮ้อไปอยู่นะคะบนเพจได้แล้วนะแบบคือคือฟงก็งงทุกคนคือทุกคนงงงงกันหมดเพราะว่าด้วยปกติที่ว่า เขามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากสารวัตรนะคะแล้วแบบเขาจะไม่ค่อยชอบให้ใครเอารูปเขาไปลงบนโซเชียลบนอะไรที่เป็นสาธารณะเขาคือไม่ชอบเลยนะคะคือแบบจะว่าด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้แบบคือไม่อนุญาตทั้งที่ไม่ใช่แค่ไม่อนุญาตนะว่าด้วยนะเพราะว่าฮีไม่โอเคคือฮีไม่ชอบให้เอารูปฮีแต่ว่าครั้งเนี้ยมาแปลกทุกคนมาแปลกเราก็ไม่รู้ด้วยเหตุประการใดแต่เราคิดว่านะเออมันพีคตอนท้ายทุกคนนะคะรอฟังนะ คือพอทีนี้อ่ะโอเคฟงก็ส่งข่าวนะคะให้ทายได้รู้พอทายรู้ทีนี้ก็แบบ คืออารมณ์คือ feeling คือแบบเวลาตอบแชทเวลาเอ่อโทรคุยอะไรเงี้ยคือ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 มันรู้เลยอะหรือว่าอัดเสียงในไลน์นะประมาณนั้นคือแบบ เราไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะเอ่อออกมานะเอ่อในบทในบทละครเนาะบทโทรทัศน์เขาจะออกมาแบบไหนเราไม่รู้นะแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะโทรศัพท์เพราะว่ามันได้ feeling สุดก็คือแบบไทยก็น่าจะแบบบอกกับฟงว่าแบบ คือคือฟงก็แบบบอกไทยประมาณว่า หึงอะเด้แบบหวงใช่ไหมล่ะคือแบบคือคือไทยแบบก็แบบเป็นหัวฟัดหัวเหวี่ยงทุกคนแล้วก็แบบฟงก็แบบ ห่วงใช่ไหมล่ะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบรู้ทันเพื่อนนะคะก็แบบ ไทน์ก็บอกประมาณว่าแบบ เปล่าใครบอกอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าฟงก็แบบ นะคะถามเพื่อนนะคะเหนื่อยไหมนะคะไทน์ก็บอกเหนื่อยละเออฟงก็บอกเพื่อนว่าไงคะ อ่า โกหกตัวเองนะคะหลอกตัวเองนะคะเหนื่อยไหม <laughs> นะคะไทน์ก็แบบ คือคือคือแบบคือคือไม่ยอมรับความจริงอะทุกคนแต่ว่าทีนี้นะคะตัดฉากเลยนะมาที่ตอนที่สารวัตรจะกลับเข้ามาที่บ้านแล้วนะคะบ้านของเขาทั้งสองคนทุกคนสารวัตรกลับมาบ้านแล้วนะคะ กลับมาจากเรียนหรือไปเตะบอลหรือไปซ้อมที่ตรงอะไรประมาณนั้นนะก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะทุกคนทีนี้กลับมาปุ๊บนะคะไทน์ก็ถามเลยนะคะอ่าอันนี้แบบสปอยไม่สปอยได้ไหมไม่สปอยคำว่าสปอยนี่คือแบบยังไงคะบอก dialogue หมดเราไม่บอก dialogue หมดได้ไหมพูดประมาณว่าแบบ เฮ้ยแบบมึงยอมมึงทำอะไรผิดมาบอกกูมาเดี๋ยวนี้อะไรประมาณเนี้ยไทน์ก็แบบบอกสารวัตรประมาณนั้นเนาะก็สารวัตรก็แบบเออขอโทษแบบ ที่กูเอาบ็อกเซอร์ เน่าๆมึงไปทิ้งแล้วกูไม่ได้บอกแล้วก็แบบ ไทน์ก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ สารวัตรก็บอกไงคะ ก็แถนะคะว่าแบบเออขอโทษเหมือนกันที่เอาผ้าเช็ดตัวเน่าไปทิ้งไทน์ก็แบบไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องรูปต่างหากที่อยู่บนเพจ Sexy Boy ทุกคนแล้วทีนี้ยังไงคะสารวัตรก็แบบ เออคือคือด้วยความที่ว่าแบบ เอาเรื่องนั้นแบบเออกูเป็นคนอนุญาตให้พี่เขาเอาไปลงรูป <laughs> ที่เอาอนุญาตให้เขาเอารูปกูไปลงเองแหละ <laughs> ไทน์ก็แบบอ้าวทำไมทำงั้นอ่ะแบบคือไม่เคยคิดมาก่อนคือแบบเห็นปกติก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วก็แบบนะคะทำไมต้องเนอร์นะคะปกติก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วทำไมจะต้อง เออทำไมอยู่ดีๆแบบเปลี่ยนตัวเองขนาดเนี้ยแบบเป็นบ้าอะไรผีเป็นผีเข้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ไทน์ก็คุยกับสารวัตรคุยกันไปคุยมาก็แบบ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแบบบอกบอกสารวัตรนะหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ไปบอกให้พี่เขาเอารูปลงเดี๋ยวนี้นะคะก็แบบเลิกบอกพี่เขาเลิกบอกแอดเลยว่าแบบต่อไปนี้นะไม่ต้องแล้วเลิกไม่ให้เอารูปไปลงแล้วนะคะทีนี้นะคะสารวัตรก็เออโอเคโอเคก็ได้แล้วแบบ จบด้วยความประมาณว่าแบบ เป็นไงล่ะรู้สึกไงไอตอนนู้นนะที่แบบตอนปีหนึ่งนะทุกคนก็แบบหุยคือคือด้วยความที่ว่า lead ไทน์เป็น lead ของทั้งคณะและ lead มหาลัยทุกคนก็แบบหุยอยากเป็นเมียไทน์อยากเป็นแฟนไทน์อะไรเงี้ยแบบ ความเจ็บช้ำมันอยู่ที่สารวัตรมากแบบเฮ้ยมีคนมาจีบแฟนกูอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะแบบ มันไม่ยอมคือไม่ยอมเว้ยอะไรเงี้ยสารวัตรแบบแล้วเป็นไงเอออารมณ์เดียวกันเออ feeling เดียวกันเลยเออรู้สึกไงเออสารวัตรก็แบบพูดประมาณเนี้ยทุกคนแล้วแบบไทน์ก็บอกสารวัตรว่าแล้วกูจะไปรู้ได้ไงเฮ้อคือคือ ประมาณเนี้ยนะ คือแบบกูจะไปรู้ได้ไงว่าแบบมึงแอบชอบกูอยู่แล้วแบบมึงจะรู้สึกแบบนี้ กูไม่รู้เออกูขอโทษเออกูไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เรื่องก็จบด้วยดีนะคะ ตอนที่ สี่ ตอนที่ ห้า นะคะ บอกเลยนะคะ มีฉากแบบเออ love scene นะคะ หวานมากนะคะ ติดตามชมนะคะเออคลิปถัดไปทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ like subscribe แล้วก็แชร์ให้ DeidenUniverse นะคะ We'll get in touch. Bye bye.